และในคลิปนี้ค่ะ เราจะมาทำความรู้จักกับคนที่เกิดเดือนสี่ค่ะ เดือนสี่เป็นคนที่เกิดในช่วงระหว่างเดือนกุมภาพันธ์หรือเดือนมีนาคมค่ะ คาบเกี่ยวระหว่างสองเดือนนี้นะคะ จะเริ่มนับตั้งแต่ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสี่ แล้วนับต่อไปอีกสามสิบวันค่ะ จะไปจบที่แรมสิบห้าค่ำเดือนสี่ และนิสัยความเป็นอยู่ของคนที่เกิดเดือนสี่จะเป็นยังไง เราไปพบกันได้เลยค่ะ คนที่เกิดเดือนสี่ค่ะ เป็นคนที่รักอิสระเสรี ชอบที่จะพัฒนาตัวเอง เป็นคนที่ชอบสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง ชอบขยันลงทุน สร้างตัวเองด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะ และที่สำคัญจะมีวาสนาเป็นของตัวเอง ณัฏฐ์ขออธิบายคำว่าวาสนาเป็นของตัวเอง บุญวาสนาของตัวเองในที่นี้ก็คือ เขาจะต้องทำบุญหรือทำสิ่งดีด้วยตัวเอง คือเขาจะต้องเป็นคนที่รักษาเนื้อรักษาตัว จะทำความดีก็ได้ จะทำความชั่วก็ได้ คนที่เกิดเดือนสี่เนี่ย เขาจะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขาจะมักทำความดีให้กับตัวเขาอยู่เสมอๆนะคะ ในเรื่องของการลงทุนเนี่ย คนที่เกิดเดือนสี่จะเป็นคนที่ชอบหมุนเวียนเงินสด จะชอบเป็นคนที่หมุนเวียนทรัพย์สินนะคะ จะชอบอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินทองทองค่ะ แต่ก็อยากให้ระวังนิดนึงค่ะ ในส่วนของความรักเนี่ย คนที่เกิดเดือนสี่ก็ต้องคอยประคับประคองนะคะ อย่าใจร้อนในการดูแลคู่ครองนะคะ ทำอะไรก็อยากให้ระมัดระวังนิดนึง ก็ต้องบอกว่าในทุกๆเดือนเนี่ยจะมีเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดี แต่ทุกอย่างอย่างที่ณัฏฐ์บอกค่ะว่า ทุกอย่างสามารถทำได้ด้วยตัวเรา อะไรที่เรารู้ว่าตรงนี้อาจจะต้องระวัง เราก็รู้แล้วก็ระวังตัวสักนิดนึง ก็อย่าประมาทในชีวิตค่ะ ไม่มีอะไรจะตรงกับเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะอย่างที่ณัฏฐ์เคยบอกเอาไว้ว่า มนุษย์เราสามารถพัฒนาสิ่งที่เราเป็นอยู่ได้ พัฒนานิสัยเราได้ เพราะชีวิตของเราเราเลือกทำได้ค่ะ และนี่คือนิสัยและความเป็นไปของคนที่เกิดเดือนสี่ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนบ้างนะคะ และถ้าหากว่าใครไม่มั่นใจว่าสรุปแล้วฉันเกิดมีนา หรือว่าฉันเกิดกุมภากันแน่ ถ้าไม่แน่ใจค่ะ ก็ลองสอบถามเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวณัฏฐ์จะตอบให้นะคะ